สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องรถบัส Channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เราก็พาเพื่อนๆมาหาเลาะเห็ดปวกคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนสิไปชมอย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้รถบัสแหน่เด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้เรามาหาเห็ดปวกค่ะ คนหลายกว่าอยู่ในบ้านอีกค่ะ หมานหมานค่ะมื้อนี้เสียงดังก็บ่ได้ค่ะ คนหลายหลาย เราพ้อเห็ดปวกหมู่นี้ค่ะ หมู่บักใหญ่เลยค่ะ มีแต่ดอกตูมตูมค่ะ นั่งเก็บอยู่ผู้เดียวค่ะ มื้อนี้พ้อเห็ดค่ะ ถิ้มฮอดเสียมเลยค่ะ อาจจะถ่ายฟ้าวฟ้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ คนหลายค่ะ เดี๋ยวเขาเจ้ามาแย่งเก็บเนาะค่ะ หูย มีแต่ดอกงามงามสะออนแรงค่ะ หม้องนี้เขาเจ้าเหยียบไปแล้วเนาะค่ะ เรามาเอานำก้นเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเขี่ยหามาบ่ฮอดเด้อค่ะ ก็เลยเห็ดก็เลยเป็นของเราเนาะค่ะ สะออนแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเต็มโคกอยู่ค่ะ เบิ่งพู้นค่ะ ดอกหนึ่งรอยคนเหยียบค่ะ พู้นน่ะดอกเห็ดค่ะ สะออนคักค่ะ อาจจะถ่ายภาพบ่นิ่งก็ขออภัยแหน่เด้อค่ะ เทิงถ่ายเทิงเก็บค่ะ ฟ้าวแรง เบิ่งแหน่ค่ะ รอยเขาเจ้าเหยียบดอกเห็ดมุ่นเบิดแล้วค่ะ ป๊าดค่ะ ทางพี้ดอกเห็ดกำลังแทงหนามขึ้นเลยค่ะ สะออนคักค่ะ มีแต่ดอกงามงามแรงค่ะ นี่ก็เอาแค่หม้องเห็นเด้อค่ะ ทันได้เขี่ยเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ได้จุ่มละสี่ห้าดอก ตาสะออนคักค่ะ เราก็เขี่ยไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เสียงดังก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งพู้นค่ะ คนย่างเต็มโคกอยู่ค่ะ เราก็เคลียร์ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องพ้อเห็ดอีกแล้วค่ะ เห็ดกำลังแทงหนามขึ้นมาเลยเนาะค่ะ ตาสะออนแรงค่ะ ป๊าด ตาสะออนแรงพี่น้อง นี่หมู่หนึ่งค่ะ เราละลี้เก็บอยู่ผู้เดียวม่วนคักค่ะ เขาเจ้าละย่างกายไปกายมาอยู่ค่ะ มีแต่ดอกงามงามเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาอยู่ผู้เดียวค่ะ สิร้องก็ร้องบ่ได้ เบิ่งเขาเจ้ายืนอยู่ใกล้ใกล้นี่ค่ะ เขาเจ้าก็เคลียร์หาเห็ดคือกันเนาะค่ะ บริเวณนี้ออกบักหลายเลยค่ะ มีคนมาเก็บไปก่อนแล้วเนาะค่ะ ได้กะตาหนึ่งค่ะ กะตาบักใหญ่หนึ่งค่ะ เราไปพ้อของเขาเจ้าเนาะค่ะ เราเลยมาเก็บเบิ่งเนาะค่ะว่าสิได้บ่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ย นี่ค่ะอีกหมู่หนึ่งค่ะ บางดอกก็รอยคนเหยียบไปแล้วก็มีเนาะค่ะ โอ้ย หม้องนี้ก็มีค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ ป่านี้เป็นป่าที่เรามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อี พี ก่อนนั้นเด้อค่ะ โอ้ย กำลังแทงหนามขึ้นเลยค่ะ บ่สังเกตดีดีก็บ่เห็นเด้อค่ะ มันสีคือกันกับพื้นดินเด้อค่ะ มีแต่ดอกงามงามค่ะ สะออนแรงแรงค่ะ เราก็เคลียร์ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เราเห็นอีกแล้วค่ะ หม้องนี้เราก็เอาเบิดแล้วเนาะค่ะ เราไปหาหม้องใหม่กันเลยค่ะ หม้องนี้มีดอกเดียวหนึ่งค่ะ ดอกเดียวก็กล้ายังเนาะค่ะ รอยผู้เพิ่นมานำเนาะค่ะ เพิ่นเอาไปก่อนแล้วค่ะ เราคาแต่เอาหม้องนั้นเนาะค่ะ เพิ่นเลยมาเอาหม้องนี้ได้แต่ดอกใหญ่ใหญ่เลยค่ะ เราก็เขี่ยหาเรื่อยเรื่อยเลยเนาะค่ะ ถ้ามันได้ออกมันออกคักคักเด้อค่ะป่านี่ เบิ่งค่ะมีแต่รอยเขาเจ้าเขี่ยเอาค่ะ เราก็ย่างหาไปเรื่อยเรื่อยเลยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป่านี่เป็นดอนตะปูประจำหมู่บ้านเด้อค่ะ มันมีอยู่สองฝั่งเด้อค่ะ ฝั่งที่เราเก็บรอบแรกน่ะมันออกแล้วเด้อค่ะ แต่เราย่างมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งกันเด้อค่ะ ฝั่งนี้เราก็หาเห็ดปวกได้หมู่เดียวเองเนาะค่ะ ถ้ามันออกมันดอกใหญ่เด้อค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนฝั่งที่เราถ่ายให้เบิ่งรอบแรกเนาะค่ะ มันดอกน้อยค่ะ ถ้ามันได้ออกแล้วมันออกทั่วป่าเลยเนาะค่ะ พู้นค่ะได้ฮอดเห็ดผึ้งค่ะ พู้นน่ะค่ะมีแต่เห็ดผีเบื่อค่ะ เราก็มากับทีมงานเราเนาะค่ะ เพิ่นเขี่ยหาเห็ดอยู่พู้นค่ะ มื้อนี้เราก็แยกหาไผหามันเนาะค่ะ ได้เห็ดปวกผู้ละหมู่ค่ะ สิเอิ้นกันมาเก็บก็บ่ได้ค่ะ คนเต็มโคกอยู่ค่ะ เราหาทั่วป่าแล้วเนาะค่ะ เราก็สิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เราก็ปะลูกไว้เรือนกับแม่ย่าเนาะค่ะ เราปะมาโดนแล้วค่ะ เราสิกลับแล้วเด้อค่ะ
ขึ้นไปเคลียร์หาเคลียร์หาฝั่งทางพู้นบ่เรา
ย่างหาหม้องออกก่อนนะค่ะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เรือนเลยเด้อค่ะ เว้าผู้เดียวหลายเขาเจ้าก็สิว่าเราเป็นบ้าล่ะค่ะ ค่ะ เรามาฮอดเรือนแล้วเด้อค่ะ เราก็ได้เห็ดแกงน้อยหนึ่งนี่ล่ะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ